สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT By TRAP Channel นะครับในคลิปนี่วันนี้เรามาเปิดรีวิวอีกแล้วคลิปรีวิวของเรานะครับ EP ที่
คิดรีวิว
300 เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับนะ
เป็นเล็ก
วันนี้เราจะเปิดรีวิวนี่ชุด CD-27
เป็นมุราธรรมะ
มูราคุโมะ
อ๋อ
เดี๋ยวอนุบาลไปลงกับมูราทำไมล่ะ
เหมือนกันนินจา
ไม่เหมือนกันโอเคก็ในนี้มันเป็นกล่องหนึ่งอ่ะก็ซื้อไปจริงๆก็ค่อนข้างพร้อมเล่นเนาะมี trigger อะไรให้นะครับ
ใช่ มีตัวเริ่มให้มีทิงสไตล์มีเกรดสี่ด้วย
ใช่ ใน นี้บอกว่ามีทั้งหมด56ใบนะครับนะมาดูกันข้างหน้าก่อนข้างหน้าเป็นฐาน2ยาสุเอะ
ฐานสองยาสี่
นะครับแล้วก็มีคิฐานมีไอตัวตีจากหลัง
เกรดสองเกรดสองอ่ะตีจากหลังได้
ตัวตีจากหลังแล้วก็มีโฮมูระเรเดอร์แล้วก็ทิ้งสไตล์นะครับอาจจะไม่โฟกัสนิดนึงนะโอเค
เนี่ย
นะโอเคอ่ะลองดูครับว่าข้างในมีอะไรกล่องเขียวครับผมจริงๆต้องบอกก่อนว่ามูราคุโมะนี่เป็น
เดี๋ยวเรามาดู
clan หนึ่งที่ของไม่ออกไปนานมากเนาะออกมาทีก็แบบตามของเก่ากันไม่ได้อะนะครับ
ของเขาจะหายากหน่อยพวกยิบย่อยนี่เปิดดูสิ
ใช่ ยิ่งคิฐานนี่ยิ่งหายากใหญ่เลย
ให้เป็นฟอยล์
อ่ะโอเคนะปึ๊บ
ลองแกะดูแกะสิ
อ่ะ ห น้ากล่องที่ให้มาจะเป็น ยาสุอิเอะนะครับเป็นฐาน2เป็นฟอยล์
เป็นฟอยล์
ถ้าอย่างชุดที่แล้วมันเป็นอะไรนะไกอาร์ป่ะพี่มันเป็นฐาน1ใช่ไหมฐาน2 ไม่ฟอยล์อันนี้ให้ฐาน2ฟอยล์มาเลยนะครับนะสไตล์ครับโฮมูระไรเดอร์ครับผมจริงๆก็
ใช่ไม่ทัน ตัวลุกก็สำคัญนะ
มันก็สำคัญแต่มันก็เยอะไปนะตอนนั้นก็ออกเยอะไป นะครับ
ธรรมดา
ให้นี่มาด้วย
ไปเสิร์ชเกรดสามขึ้นมือได้
ชิรายุนะครับชิรายุกินะครับแล้วก็พัดครับถ้ามี2ตัวจะตีฮิตไงแดม
ถูกต้อง
นะครับใช่มี2ตัวตีฮิตเนี่ยตอนนั้นมันไม่มีเครื่องหมายไงแดมเป็นอันนี้เป็นของ
ใช่ปะ
BT ประมาณ BT 3นู่นเลยนะครับให้มา2 ใบ
รุ่นบุกเบิก
นะครับนะ
อันนี้
ตัว ฝันตัวขายฝันเล่นกับโฮมูระไรเดอร์ลูก2ครั้ง
ใช่
นะครับนะติดยากชิบหาย
นี่ฐานหนึ่งฐานหนึ่ง
ยาซุยเอะฐาน1ครับผมให้มา2ใบเหมือนกันอันนี้ตัวเริ่ม
สองใบตัวเริ่ม
change นะครับ change ช่องได้
เปลี่ยนช่องได้
นะครับนะแล้วก็จะมี ยาซุเอะฐาน2นะครับเอ้ยตัวนี้มันตัวเล่นกับยาซุเอะนี่ใช่ไหมตัว
ใช่ใช่เกรดสองยาสุย
ตีของมัน นะครับมีทิ้งไตด้วยครับทิ้งไตมีแค่2 ใบนะครับไม่ใช่ปัญหา
สองใบ พีจีสองใบ
PG หงายแดมครับ2ใบจริงๆ PG ใหม่มันเพิ่งออกว่ะพี่ใช่ไหม PG
ใช่ใช่เพิ่งออกมา
ที่มันใช้เพิ่งออกอันนี้ตัวตีจากหลังครับถ้าจะเล่นก็คือต้องหาเนี่ย2กล่องอย่างน้อยเนาะเพราะว่าต้องเอาตรงนี้2ใบอันนี้ตัวอะไรจำไม่ได้นะครับนะ
เปิดสองกล่องก็ของครบ อันนี้ตัวแยกล่าง
กระปะให้4ใบแยกล่างแยกล่าง
นี่
นี่ให้ชิรายุมาด้วยชุดใหม่มันมีชิรายุนี่
อยากเล่นสายนี้ก็ได้ มี
ใช่ไหม
ออกมาผสมเล่นได้
ให้ คู่อันนี้ให้ชิรายุเก่ามา4ตัวเลยนะครับตัวตี12ครับใครที่อยากมีตัวตีจากหลังตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับมันตีคาบเส้นได้
ใช่ตัวนี้ก็เก่ง นี่ตัว
จิ้งจอกนะครับจิ้งจอกบวกพลังให้มา3ใบ
บวกพลัง ที่ฐาน
ชี้ฐานครับที่หายากที่สุดออกในช่วงของ TCB นะครับ TCB 2นะครับนะก็มีให้ในนี้แล้วก็ฮิวอันนี้ธรรมดาไม่มีเทค
มีฮิว มีเทค ไอมีเทคใส่ได้สี่ใบเหมือนเดิม
ไม่นับอีกเลย
สแตนมีเทค
stand BT 03 GBT 03 ครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น stand เอ้ยไอ
สแตนเรียกเพื่อนแล้วก็สแตน
stand นี้หายากพี่มันอยู่ใน TCB เป็น stand combo กับยาซุยเอะร่างสไตล์ตัวแรก
ใช่ ถูกต้อง
ที่ทำ wave ปิดได้นะครับนะถือใครหาตัวนี้อยู่อ่ะ ซื้ออันนี้ก็จะมีให้ด้วยนะครับจริงๆถ้าหาแค่ตัวนี้4ใบก็โอเคแล้ว
ของค่อนข้างดี ใช่
นะครับนะโอเค
แต่ถ้าเกิดอยากเล่นได้เลยก็เปิด2กล่อง
ใช่เล่นได้เลยก็
แล้วก็หาของเพิ่มนิดหน่อยเหมือนเดิมจีกงจีกาด
ใช่ใช่ครับ หรือจะเปิดกล่องเดียวแล้วเพื่อหาแบบชุด complete ของ11หรือ12วะจำไม่ได้12 13เนี่ย
ออกมาเยอะ
13ป่ะ 13มาใส่ก็ได้นะครับนะโอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับมูลานะก็ถือว่าให้ของมาค่อนข้างดีครับผมนะก็ขอบคุณมากกันที่ติดตามครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
ใช่ สวัสดีครับ
แท็บ member ของเราในสัปดาห์นี้ผมขอขอบคุณคุณพจน์พิสนภูนะครับผมคุณซากูลาซาอินะครับผมนะคุณ Resident Evil สถานอาศัยแห่งความชั่วร้ายนะครับคุณจิรายุนะครับคุณจามิกรนะครับผมขอขอบคุณมากที่สนับสนุนพวกเราขอบคุณมากครับ